วันนี้กลับบ้านเร็วค่ะ กลับมาถึงยังไม่มืด ขอพาทุกคนชมสวนหน้าบ้านก่อนเนาะ ดูสิ ดูสิ สดชื่นไหม หน้าฝนนี่มองไปทางไหนก็เขียว สดชื่นสบายตาเนาะ นี่เอื้องไหมนาดอกแดง เอื้องไหมนาอินโด นี่เขามีแขนงออกมาอย่างเงี้ย พร้อมจะเอาไปปลูกต่อได้ ถ้าไม่มีแขนงเราก็สามารถใช้ กิ่งอย่างนี้เลยค่ะ ตัดอย่างนี้เลย ไปชำได้ เกิดง่าย เนี่ยค่ะ กิ่งมีเต็มเลย นี่ป้าส้มก็ปักไว้กิ่งเดียว นี่เต็มกระถางเลยเห็นไหม มีอีกกระถางหนึ่งก็อย่างนี้เหมือนกัน ปักไว้กิ่งเดียว นี่เทียนหยดร่วงไปแล้ว ดูสิ ดอกไม้สวยไหม สวยไหม สวยไหม ผกากรองของลุงขวัญ อลังการมาก ทุกทีเราจะเห็นแค่ช่อสองช่อนี่คือเต็มต้นเลยค่ะ ดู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  ถอยออกมาให้ดูเต็มเต็มดู เอ๊ะ มันจะมีอีกต้นหนึ่งสีออกสีส้มยังไม่เห็นนะ นี่ นี่ เข้าพรรษา ฤดูเข้าพรรษามาแล้วนางก็จะบานแบบ เยอะมาก แต่ที่เนี่ย มีดอกตลอดปีนะคะ เพราะว่าเรามีระบบน้ำนี่ไง เรามีสปริงเกอร์เขาก็เลยมีดอกตลอดปี แต่ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ก็คือดอกจะดกเป็นพิเศษ นี่ดูสิ ดูดูไปเหมือน เหมือนพวงมาลัยไหมคะ เหมือนอุบะของพวงมาลัยป้าส้มว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยดูสิเนี่ยนี่ช่อนี้ชัดเลยเห็นไหม เหมือนที่เขาเอาดอกพุดมาร้อยมาลัย แล้วก็มีตรงปลายเป็น ช่อช่อ นี่ดู เข้าพรรษาสีเหลืองปลูกง่าย บางทีก็เรียกว่าต้องหงเหินค่ะ เห็นไหมทำไมถึงเรียกหงเหิน นั่น เห็นหงหนึ่งตัวไหมคะ นั่นแหละเขาเลยเรียกว่าหงเหิน เป็นพวกขิงข่าค่ะ ตระกูลขิงข่าปลูกง่าย ปลูกด้วยเหง้าแยกเหง้าแยกหัวก็ปลูกได้แล้ว ทนด้วย อึดอึดและอดทนขยายง่าย นี่โมกต้นใหม่ ต้นนี้เกิดจากเมล็ดที่เขาร่วงลงมา แล้วก็มาเกิดอยู่ในกระถางป้าส้มก็เก็บไว้ ตัดยอดเขาเนาะเนี่ย กะจะคุมความสูงตัดยอดไว้ <laughs> แต่ว่าคุมไม่อยู่ นี่ เกิดมาสูง ดูสิ แต่ก็สวยดีนะ ดูสิ เนี่ย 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 นี่ดูสองยอดเนี่ย สวยไหมล่ะ คุมไม่ได้เพราะว่าเขา คือมันต้นไม้เยอะอะคลุมแสงเขาก็เลยขึ้นไปหาแสง ก็เลยก็ตามนั้นค่ะ คุมไม่ได้ก็ปล่อยไป นี่เทียนหยดสีขาวก็สวยค่ะ เห็นไหม สวยเนาะ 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 ดูดูดูนู่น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  รกไปหมดเลยหน้าบ้านผสมเนี่ยรก แต่รกก็รกไปด้วยดอกไม้ นี่ส้มจี๊ดก็ออกลูก ส้มมะปี๊ดเห็นไหม เขาหายไปพักหนึ่งนะ แล้วนี่เริ่มออกมาอีกแล้ว อู้ยใบเหลือง เป็นเพราะอะไรเนาะ น้ำเยอะไปหรือเปล่า นี่อันนี้เป็นช่อเลยดูสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เต็มเลย พริกก็มี นี่พริกเกิดเองค่ะ นี่พริกเกิดเองอย่างดกเลยเห็นไหม พริกเกิดเอง ดูสิ ดูสิ นี่ก็ต้นน้อยหน่าเกิดเอง ดูมาเบียดอยู่กับต้น peanut butter แต่ก็ต้องปล่อยให้เขาเบียดกันเนาะ แล้วน้อยหน่าเขาก็สูงขึ้นไปโน่นก็แบ่งกัน แล้ว peanut butter ก็สูงมานี่ อยู่ด้วยกันอย่างปรองดอง อุ้ยลูกนั้นส้มๆเห็นไหม เห็นไหม ไปเก็บดีกว่า ไปเก็บดีกว่า เก็บดีกว่า ลูกนี้ก็ส้มแต่ยังไม่สุกได้แล้ว ได้แล้ว นี่ นี่ข้างหลังนั่นคือดอกค่ะ ไหนไหนไหนนั่นข้างหลังนั่นคือดอก ข้างหน้านี่คือผล ไปละค่ะ บ๊ายบาย